สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเจ๊ตังคนภูไทยนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็เป็นวันที่ เก้า เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ วันนี้นะคะเราก็ได้แบ่งปันจากช่อง Star Channel นะคะท่านผู้ชม คลิปเสียงวิดีโอนะคะท่านผู้ชมสำหรับความฝันของลุงต้อมนะคะในคลิปนี้นะคะสำหรับงวดที่แล้วนะคะสองห้าศูนย์ สองห้าศูนย์นะคะลุงต้อมฝันได้สองห้าศูนย์นะคะก็ออกศูนย์ห้านะคะก็เป็นแนวทางที่ดีนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะลุงต้อมฝันดีอีกแล้วนะคะแอดมินก็เลยได้นำมาฝากแฟนคลับแฟนช่องนะคะสำหรับท่านใดที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์นะคะเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมความฝันของลุงต้อมด้วยกันเลยค่ะท่านผู้ชม
ไอ้ที่ลอยมาแดงจึงครึ่งนั้น
เอ้า
มันก็สามสี่สี่คือเก่า
สามสี่สี่คือเก่าตัวแดงยิ่งครึ่งนั่น
ครับ จุดแดงแต่จะเป็นสีแดงเลย มันจะเป็นเลขตัวแดงเหมือนสามสี่สี่
อืม โอ้
ที่จริงในเลขสิอยู่ในจุดนี้เลย
เลขอยู่น้ำหมู่เฮานี่เนาะป่าเนาะ
ป่าว่าบ่นี่ก็หันบ่นี่ก็หันนะ
เออ
อืม
เพราะว่า
สังเกตเบิ่งนะ
เมื่อขึ้น เมื่อขึ้นเพิ่นก็แต่งเมียใหายสองจัดการมันโหลดเพิ่นว่าปู่แต่งให้แล้ว
โอ้
อันกะเว้าหยาบแน่เนอว่า
ที่นี่ป้าจุดถูก
ครับ
บ่บ่ผิดทำนองของธรรมดอกเพราะว่าปู่แต่งให้แล้วเพิ่นว่าเพิ่น
มือนั้นกับเด็ก
อืม
ก็ให้ผมถอดเสื้อผ้านอกก็เว้าไปนอก
ก็นั่นน่ะแจ้งให้ที่ที่ว่าป้าจุดถูกมือเดียวนั่นน่ะ
จัดการมันโลดเพิ่นว่ามันเรื่องธรรมศาสตร์เพิ่นว่า
ได้ มันเป็นแนวนี้ครับฝันแนวนี้แต่
อืม
จัดการเขาอยู่บนละ
เก่า
จัดตี
โอ้แสดงว่า
โอ
เออ้
แสดงว่าได้เนาะ
มาตรฐานมาตรฐาน
กะว่าถอดเสื้อโลดปูวานะ
ป้าว่าหันกันจังสีเด้
แม่นบ่ป้า
ให้ถอดเสื้อผ้านอกเว้ากันนอก
เขามานอนน้ำป่าว่าหันเข็นบ่ป่าถือเต็มเต็มนั่นมาหัน
ถอดเสื้อผ้าโลด ถอดโลด จัดการมันเลย
โอ้ไปซื้อเลขแล้วเนาะ
ก็ว่าอันนี้เนาะก็ว่าจัดการมันโลดละว่าเนาะจัดการมันโลด
อืม
แต่งแล้วตัวปูแล้วแต่งให้
แสดงว่าเรา ซื้อเลขนี่นักแน่จักหน่อย
อืม
อืม
คือความใจความหมายป้า
อุ้ย พอน้องแพร
แม่นแม่นบ่คันคัน
หลานเอ้ยจัดการมันโลด อย่าปล่อยมันแต่งแล้ว
คันเป็นคุณป้าคันเป็นคุณป้าฝันคือจังลุงต้อมนี่ได้เงินแม่นบ่
ได้เงินหลาย
ปกติระหว่าง
ได้เงินหลายเลย
อืม
บางหันเขาก็มานอนน้ำป่าเลย
พ่อ อืม
นอนน้ำป่าก็สิถือเลขหนักนี่พอตื่นขึ้น
อ๋อ
อืม
ยายก็บอกปุ๊บเลย
อืม
อ๋อฝันฝันว่าเขาเจ้ามาบ่มานอนนำ
มันมานอนน้ำเอ้าที่แรกว่าเอ๊ะหลวงพ่อบ่แมนเว้ยกลายเป็นอันอันอันเพื่อนอันอันหลานน่ะนะมันก็มานอนมันก็มานอนแถมได้เฮ็ดคือว่านั่นล่ะคือคือต่อบาน
อืม เดี๋ยวผมให้ผมบอกน้อยๆหนึ่งมันบ่แม่น
ความหมายยังสิ
อืม
ป้าถือหลายอีหลีขันเป็นแนวนี้
ครับแม่นอีหลีผมคือกันคันผมฝัน
อืม
อืม
ฝันว่าได้นอนนำผู้นั้นผู้นี้คันผมสิซื้อเลขนี่มันจะถือปั๊บโลด
คือคือถ้าฝันแนวนี้ถือถ้า
เอ้าแม่นอีหลีแสดงว่าแนวนี้เลขลุงต้อมนี่เข้าแน่นอนแม่นบ่
ถ้าฝันจริงนะถือ
อืม
เข้าแน่นอนแม่นบ่ป่าเนาะแนวนี้เนาะถือแน่นอนครับเลขนี่จังได๋ก็ถือ
ป้าว่าถือ แต่ว่า ผู้อื่นฝันนั่นสิเป็นคือป่าพอป่านี่ว่ามันเบิด
อืม
ผมนี่คือกันเอาอีหลี
ยังมาเศร้าปุ๊บอะยายก็บอก
บ่ ผมคิดแต่เทื่อก่อนเนาะว่าตีหัวโปกเนาะ
สองเจ็ดตัวนี้แหละตัวนี้ ก็บอก
อันป่าแล้วว่าต้องได้ล่ะต้องต้องได้เพิ่นว่า
โอ้ยอันหน่อยโทรไปให้พ่อเทืองนี่โทรไปให้พ่อเทืองนี่คุ้ม
บ่น้อยก็หลายล่ะเพิ่นว่ามันแม่นอยู่บ่ป้า กระสันที่เอาเศร้าคุณเศร้าเอาหาซิบซะแม่เลขเพิ่นว่าจะให้เส้นดอกเพิ่นว่าโอ้ยสาธุขอบคุณแม่เลขกะติดเพิ่นสองร้อยห้าสิบเนาะเพิ่นว่าเอาห้าสิบซะเพิ่นว่า
อย่าบอกหลายหลาย
โอ้ยผู้ขานอนเนื้อเต้นแต่เด้อว่าห้าสิบกะสิเต้นเดีย
โอ้ย
อัน
เต้นดอง
เอาฟัง
แม่เหล็กก็ใจดีเนาะแม่เหล็กเนาะ
สิตายเนาะโอ้โอ้ย
ฟังอีกก่อนเอาปูเพิ่นแต่งเมียให้เราต้องต่อมก็ได้นอนนั่งทั้งสองคนเลยบอกครับ
นอนตีเพิ่นว่าถอดเสื้อโลดหามเพิ่นว่าอุ้ยอย่าถอดแต่เสื้อได้เพิ่นว่าอุ้ยเพิ่นว่าจัดการมันบ่ผิดศีลบ่ปูบ่ผิดดอกเรื่องธรรมชาติแล้วว่า
อืม
คันผู้ใดแต่งเขาก็จัดการหมดล่ะเพิ่นว่า
ผู้ใดเป็นคนแต่งให้นี่เอา
ปูแต่งให้
ปูปูเจ๊กนี่บอก
ปูแจกแต่งให้ยายน้อยอยู่ใดบ่เป็นหยังดอก
แต่งให้อีหลี แต่งมือแรกที่ป่าจุดธูปนั่นเลย
กะว่า โอ้ยสองก็เอามาเพราะอย่างยายน้อยกับผู้สองผู้สี่ก็สิเป็นหยังแล้วว่า
ครับ
นี่เป็นเป็นผู้สี่ได้นี่ผู้สามผู้สี่เพิ่นว่า
แม่เห็นบ่เขาตัวเก่าอย่างนี้บ่
เออ อันเรื่องจริงข่อยกับยายน้อยผู้สองเนาะอันผู้สามผู้สี่โตก็สิเป็นหยังปกติเพิ่นว่า
อ
เอือ
ม
อันกระสันพอเทื่องเอาได้ที่บ่ได้เพิ่นว่าคนละคนเพิ่นว่า
พูดนะ
ถ้ามันออกสี่สามเลขเขาก็เขาเต็มเต็มเลย้นะ
เออ โอ ยว่าซั่น
แม่น
นั่น
แม่น
เต็ม
โอ้
สี่สาม
เลยนะ
ยจะแม่น
ก็ถือ
เต็มเต็มเลย
มันง่าย
ถือของของเจ้าแม่ตะเคียนเนาะ
เออ
แม่น
ป้าเออ
ผู้สองยายน้อยผู้สองบัดนี้เจ้าก็โตก็ได้ผู้สามผู้สี่เพิ่นว่า
แต่ว่าก็บ่แน่เด้อาจจะเป็นเลขคุณยายอีหลีเด้
โอ้ย เออ
เป็น
อาจจะเป็นเลข
สี่สาม
ได้แล้วสี่สามนั่น
คุณยายก็ได้เพราะว่า
เออ
ก็ได้ตัวนั้นเลย
คุณยายฝัน
เออ
ฝันเราเราก็แปลให้เป็นสามศูนย์สาม
เออ
เปรียบเดียวกันกับลุงต่อมเลยลุงต่อมกับฝันนี่ก็ว่าสามศูนย์ศูนย์สามกับสามสามเห็นบ่จับใช้กันก็เป็นเลขตัวเดียวกันกับคุณยายเป๊ะเลย
เออ เออ โอ้
แล้วมัน มีหนำซ้ำลุงต่อมมาฝันว่าได้นอนปู่เจกได้แต่งเมียให้สองคนได้นอนน้ำพร้อม
นอนน้ำทั้งสองคนได้ถอดเสื้อเออ
ตามที่คุณป้าว่าขันคุณป้าฝันนั่นนี่ว่าได้เงินหลายคือกันกับพ่อเทือง
บ่อยู่เนาะแม่ป่าบ่อยู่ทั้งไดก็บ่อยู่เด้อ
คือกันกับพ่อเทืองครับพ่อเทืองเคยฝันแนวนี้พ่อเทืองมีโชคมีลาภอีหลีครับแม่นี่หลีบ่แม่นเรื่องครับนี่บ่
เออ เออเจ้าของเอาเด้อเด้อบัดนี้
บ่ได้เว้าเรื่องลามกครับมันเป็นความฝันเนาะแต่ว่าฝันแนวนี้จะพ่อเทืองจะดีใจโดดว่าจะ
เออ
เอ๊ย
ได้เงิน
อืม
ยังนะยังให้
ทันที ฝันแค่นี้แม่นบ่ ฝันสองอย่างนี่แม่นบ่
ครับ เออกัดตบถ่ายมากแต่ว่า
ต้องใส่อีก
เขามา ที่สามเด้อพอน้องแค่เพิ่นว่าเขาเอาสายสิญจน์มามัดแอวปู แล้วก็มามัดใส่แอวผมกับขันนี่ล่ะ พออยู่ไปเนาะวันนี้ปูว่า มันฮ้อนเพิ่นว่า
อืม
โตกะฮ้อนคือกันบ่ฮ้อนที่บนคนลุกแล้วก็ก็
คนขิ้งลุก
อ่าคนเคียงลูก
อยู่เนาะ
อีหลี
อีแล้วท่านผู้ชม
มันก็ขิงลูกอีหลี
เขาก็ติวไปเนาะเขาก็ถือแพรแดงนี่ล่ะคุ้มของรักษาเนาะ
ครับ
โอ้จังใดเนาะ ก็ว่ามันฮ้อนมันได้ไฟก็ลุกเลยน้ำน้ำขันนี่นะ
อืม
มีขันบักเบนน้ำได้ในนี่ในของใหญ่นี่ล่ะมันก็ไหม้เทียนเนาะ เพิ่นว่าอุ้ยปูคือฮ้อนแท้อันสายจีนน่ะก็จุ่มน้ำมัน เขาก็จุดมาแต่ปูมันก็ไหลมาหอดผมเนาะไผเฮ็ดอีกนะเนาะว่าผู้ไม่เพิ่นว่า ก็ว่าบ่ต้องเว้า พอเทื่องบ่ให้เว้าดอกมันสิอันตรายคือคือจบไป บัดนี้เจ้าของก็เลยดับเนาะ
อืมรับได้อยู่บ่
เออก็ ได้อยู่
โอ้เขาฉันบ่เป็นหยังฉัน
บัดนี้ควันก็ลอยออกจากขันแล้วบัดนี้พอดับได้มันก็ฮ้อนอยู่ปลายๆมือบ่แม่นประกาศสินับเงินเมื่อยมือบ่
อืม โอ้
เออ
เป๊ะเลย
บอก
เจ้าของก็
บัดนี้
ทำนี่แห้งวะ
คิดดีไว้ก่อนล่ะเออ
โอ้โต๊ะสายดีขนาดเลย
อ่า
เออ
แดงจึงคืงใหม่เนาะ ลุกๆ
บ่
ไฟไฟแดงขึ้นเลยได้ควันบัดนี้ก็ปึ๊บเจ้าของก็คุบคุบเนาะติ๊กในขัน
บอกไปบอกมาท่านผู้ชมเอ้ยฟังเด้อบัดสุดท้ายเด้อบัดนี้เตะเข้าเจ้าของคือ
ตีกันละ
เออ
เก่าบัดนี้
บัดนี้ก็ตบเอาแล้วปึ๊บต่อหน้าเนาะคุบเอาขันเนาะดับบัดนี้ควัน อันกับมันมันมีอันตัวปลายเทียนหน้าธูปหน้าแดงจึงคืงเต็มขัน
แสดงว่า แสดงว่าเขาเฮ็ดหยังหมู่เฮาบ่ได้เด้เนาะ
บ่ได้
บ่ได้เพราะว่าลุงต้อมได้ดับปานนี้บ่ได้
เพราะว่า ผู้เก่าถอนแล้วคือจบ
ครับ
ผู้ใหม่มานี่เฮาดับแล้วก็จบไผมาเฮ็ดหยังบ่ได้ดอก
เพิ่นกันไว้แล้ว เฮ็ดหยังบ่ได้ล่ะครับจังได๋กัน
แต่เมื่อวานก็มีผู้จบประเรียนเก่ามานำโหนหลวงคือพญายบาทนั่นน่ะ
ครับ
มา อู้เห็นหยังบ่ได้ดอกดูเพิ่นก็มานั่งนี่เนาะ คันผู้ใดสิเฮ็ดหยังผู้แค่คิดก็อยู่บ่ได้มันสิฮ้อนฮ้นเพิ่นว่าเพิ่นจบเก่าประโยคโอ้หน้าตาดีเด้
อ๋อ ครับ
หลานยายบ้าน
โอ้เพิ่นเพิ่นเว้าสู่
เอาคนมานี่
น้องชายมาเมื่อวานก็มานี่เมื่อเช้าก็มา
เพิ่นเว้าสู่ลุงต้อมฟังว่าเฮ็ดหยังบ่ได้แล้วแม่นบ่
เฮ็ดหยังบ่ได้ดอก
อืม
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 ผมสิฮู้เลยเพราะว่าผม จบ แปดเก้าประโยคมหาโน คันว่ามองได้คันเขาเฮ็ดได้นี่มันสิฮ้อนฮ้นล่ะอยู่บ่ได้
อืมแม่นครับแม่นแม่นแม่น
คันว่าผู้ใดมีบุญแน่ก็สิเย็นคนลุกคนฟ้องไปแต่พี่นั่นน่ะผู้สิได้เพิ่นว่า
เอาให้ถามเนี่ยก่อนสิปิดคลิป
นี่ก็โอ้ย อืม
ส่วนตัวลุงต้อม งวดนี้มักตัวใด
มักในบ่
แม่นเอาตัวเด็ดๆเด้อให้ท่านผู้ชม
ก็ สามสี่สี่นี่ล่ะ
สามสี่สี่
ปลาดุกปลาคอสามก็เอาสามสี่สี่นี่ล่ะ
โอ้สามสี่สี่
ครับ แล้วก็ตัดเอาสามสาม สามศูนย์ศูนย์สามนี่ล่ะ
อืม
เออ
จะอยู่ในนี่อยู่ในสามกับสี่กับศูนย์นี่มันซะ
อยู่ในนี่ บนล่าง
อืม
แล้วก็ สาม สี่สี่ครับ สามศูนย์สามนี่ล่ะ
อืมเอาเอา
กะสิวน ไปมาหาปู่คือเก่า
เอาเอา ครับผม
นั่นล่ะบ่ต้องไปใกล้ดอกได้แท้
ครับ แน่นอนแม่นบ่
คันเฮาได้ อุ้ย
แน่นอนแม่นบ่ลุงต้อม
บ่อยู่นับปานนี้กำปานนี้คาคองแล้ว
ขาของก็ได้ขาของวันนี้เนาะเจ้าจังไดอีกอยู่คักๆเงินก็ได้หลายเนาะงวดนี้เนาะ
ปู่ให้ปลดกระดุมกับปลดน้ำปูให้แก้ผ้าก็แก้นอกจัดการเพิ่นว่าพ่อบ่ผิดศีลบ่ปู่บ่เรื่องธรรมชาติเพิ่นว่า
เอาครับผมท่านผู้ชมเนาะ
อุ้ยเราก็นั่งเฝ้าโซลอได้
เดี๋ยวพอเที่ยงก็จะได้ปิดคลิปครับผมพอลุงต้อมเพิ่นบ่หยุดบ่อยักเทื่อเด้
เออ คนลูกคนฟ้องมันม่วนเด้เนาะ
เพราะเพิ่นฝันดีเด้เพิ่นบ่อยากหยุดเด้เพิ่นฝันดีครับท่านผู้ชม
เออ ไปอย่าเสียดาย
ไอ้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 ที่เบาๆเนี่ยหมายความว่าไอ้ตัวที่เพิ่นถอดผ้านั่นแหละ
ครับ
ว่าพอเทื่องเอ้ยพอเทื่อง
จัดเลย
เออ
ครับท่านผู้ชมเนาะตัวเลขอย่างที่ลุงต้อมชื่นชอบก็จะเป็นสามสี่สี่ สามศูนย์สาม สามศูนย์ศูนย์สาม ร้อยสี่สี่ สี่สี่สามนี่แหละครับท่านผู้ชมกับบ่หนีจากนี้ครับผมบ่หนีจากนี้อีหลีบ่หนีจากธูปเสี่ยงทายเนาะ
ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะ
ครับผม
เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์
ท่านใดชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์ให้ช่องสตาร์ดา channel ในเด้อครับท่านผู้ชม
กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพจ
นี่ก็เป็นเพียงความฝันของลุงต้อมเด้อครับเด้อ
เจ๊ตังคนภูไทยสำเร็จด้วยนะคะ
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ
ขอให้โชคดีค่ะสวัสดีค่ะ
ให้ดูเพื่อเป็นแนวทางเพราะว่าลุงต้อมงวดก่อนก็ฝันว่าปู่เจกเอาเงินมาให้ครับก็ปรากฏว่าได้เป็นห้าศูนย์ศูนย์ห้าเนาะงวดนี้ลุงต้อมก็ฝันว่าปู่เจกแต่งเมียให้ครับผมฝันว่าเห็นปลาครับกับสามสี่สี่สามศูนย์สาม สามสี่สี่สามศูนย์สามสามศูนย์ครับผม คลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนครับเดี๋ยวจะไปติดตามตัวเลขกับปูหนึ่งเก้าให้ท่านผู้ชมอีกต่อไปครับผมฉะนั้นแล้วก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อครับขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับ ก็ให้สุขภาพแข็งแรง ให้มีกินมีใส่ตลอดปีตลอดไปคิดหวังสิ่งใดให้ได้สมดังปรารถนา ให้มันร่ำรำรวยกันสู่ทุกคนไปละครับ
หาอยู่แต่ แล้วก็บ่ได้